สบายดีอีพ่ออีแม่ มนุษย์ผัวมื้อนี้ มนุษย์ผัวบอกว่า ตื่นไวเด้อ ข้อยสิไปส่ง เขาสิมาส่งเครื่องมื้อนี้ เจ้าสวยแล้ว พุ้นน่ะ เพิ่นเบิ่งโมงแล้วก็เบิ่งอีก เอ้า มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ มาแล้ว รถขนเครื่องมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ คันบักใหญ่ๆ เลย กะเพิ่นกะให้มานี่แหละ มาแต่เช้ามาท่ารถอันนี้แหละ เขาสิเอาเครื่องมาส่งแล้วมื้อนี้ พุ้นน่ะเด้ เขาเจ้าก็เริ่มขนมาส่งละพุ้นน่ะ เอ้า เขาสิมาเป็นแก๊สเป็นลังพุ้น อีตานี่ ถ่ายข้อยแด่ ถ่ายข้อยแด่ เพิ่นว่า เอ้า ข้อยก็ถ่ายเพิ่นซะ เพิ่นก็ว่า ถ่ายข้อยแด่ เพิ่นว่าเด้ เพิ่นก็ขนไป ขนไป ขนไป พุ้นน่ะ เครื่องนะ เขาแพ็คเป็นกล่องเป็นกล่อง อันนี้ก็บ่อนนอนเนาะ อยู่หน้าบ้าน เบิ่งเด้อ เขาขนหยังไปแด่ละ พุ้นน่ะ รถคันบักใหญ่ เขากำลังแกะอีกกล่องหนึ่งนี่หั่น เต็มรถหั่นแม่นบ่ได้เครื่องหั่น แต่เฮือนหลังน้อยๆ จักสิเต็ม จักสิฟูออกมาส่ำใดเนาะ เบิ่ง เอานี่ก็เอาลงแล้ว เครื่องเล่นกีฬาก็ลงมาละพุ้นน่ะ ลงเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย ไปเบิ่งในเฮือนเด้อ โอ้ย มื้อใดสิแล้วเนาะข้อยนี่เนาะ พุ้นน่ะ เต็มไปเบิดเลย มีแต่ถัง มีแต่กล่องเครื่อง กล่องหยังเต็มไปเบิด เบิ่งพุ้นน่ะ คนละแก่สองแก่ เบิ่งเด้อ แล้วมื้อใดสิแล้วนี่นะ จัดเฮือนนี่นะ มาเบิ่ง เบิ่งซอยเด้อพี่น้องเอ้ย สิจัดแนวใดเฮือนนี่นะ เฮือนหลังน้อยๆ เครื่องบักหลายๆ เบิ่งเด้อ มันสิออกมาเป็นจั่งใด บ่ฮู้ ครัวนี่ก็เต็มไปเบิด มีแต่กล่อง กล่องเกลี้ยงนี่แม่นมีแต่เครื่องในหั่นพุ้น ยังอยู่ในรถอีกได๋ พุ้น อีตานี่ว่า มาเบิ่งแม่ เครื่องเจ้านี่เต็มรถเลยเด้ เพิ่นว่าเด้ อีตานี่ว่า <laughs> เพิ่นอยากให้เบิ่งว่าเครื่องเฮาเต็มรถเพิ่นว่าซั่น พุ้นน่ะ เขาเจ้าก็ขนไปขนไป เอ้า ขนต่อไปก่อนเด้อ